สิงไม้ ขออนุญาตถ่าย สวยจังเลย โอ้โห ลายสวยมาก เรียกลายอะไรคะพี่อันนี้
ลายเทพพนมครุฑค่ะ
อืม วันหนึ่งทอได้เยอะไหม
ประมาณสี่เซนค่ะ
สี่เซน วันหนึ่งทอได้สี่เซน โอ้โห ดู เป็นชั้นๆ กี่คนที่ใช้อยู่นี่ สี่คน โอ้โห ระวินระเวียหมดเลยเนาะ <laughs> กว่าจะได้ออกมาเป็นผืน อันนี้คือตัวดึง จะมีคนอยู่ด้านใน โอ้ ไม่ง่ายเลยเนาะ ความสามารถล้วนๆ สีทองเฉพาะตัวนี้ใช่ไหมคะที่ว่าเคลือบทอง
มีโอกาสก็มาชมนะคะเพราะว่า
ตัวนี้สีแดงไม่ใช่เนาะ
จะอยู่ที่ตำบลท่าสว่างนะคะ ก็มีคนมาดูหลายคนค่ะ อลังการงานสร้างเช่นกันนะคะ เพราะว่าไหมที่ทอนั้นก็จะเคลือบด้วยเส้นไหมทองนะคะ เป็นผ้ายกนะคะ ราคานั้นสูงมากค่ะ การทำยาก การทอยากมากค่ะ ต้องใช้ประมาณสี่คนนะคะใช้กี่โบราณนะคะ กี่ก็จะกระแทกแน่นๆแบบนี้นะคะ กี่แบบนี้ก็จะเป็นกี่โบราณ แล้วก็มี
กว่าจะได้แต่ละเส้น
คนช่วยทั้งหมดสี่คนสำหรับการทอนะคะ วันหนึ่งก็จะทอได้ประมาณ สี่เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นลายที่สวยงามมากค่ะ ต้องดูด้านล่างจึงจะรู้ว่าลายนี้สวยหรือไม่สวยด้านบนเราก็จะไม่เห็นความชัดเจนค่ะ